ในการพัฒนาค่ายจึงต้องขอความร่วมมือทุกภาคส่วนในงานหรือว่านักการภารโรงนะครับของทั้งสามเขต
ทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันในการจัดกิจกรรม
นี่คือองค์คาพยพในแนวทางการพัฒนาการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา
การส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย สร้างความสามัคคี มีจิตอาสาที่จังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ใช่เป็นแค่คำพูด แค่สร้างวาทกรรมให้สวยหรูค่ะ วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่งทำจริงค่ะ โดยเป็นแม่งานรวมพละกำลังของบุคลากรลูกจ้างที่เรียกว่ากลุ่มมดงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งเขตสองและเขตสามร่วมกันพัฒนาค่ายลูกเสือท้าวอู่ทองค่ะ วันนี้ขอนำทุกท่านมาที่ค่ายลูกเสือท้าวอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งปฏิบัติหน้าที่อีกตำแหน่งนึงคือเป็นหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดสุพรรณบุรีค่ายลูกเสือจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเรียกชื่อค่ายว่าค่ายลูกเสือท้าวอู่ทองได้ดำเนินการจัดตั้งนะครับขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นที่ดินของคณะลูกเสือแห่งชาติครับก็รวมเป็นพื้นที่ทั้งหมด หกสิบ ไร่สามงาน สามสิบเอ็ด ตารางวาการสร้างค่ายลูกเสือมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเป็นสถานที่ฝึกอบรมแล้วก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาดนะครับของเด็กนักเรียนในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ายนะครับได้ถูกปล่อยปละ ล้างมา สิบเก้า ปีนะครับเพราะฉะนั้นในการพัฒนาค่ายจึงต้องขอความร่วมมือทุกภาคส่วนในการที่มาร่วมพัฒนาค่ายนะครับผมได้ใช้บทบาทนะครับของการเป็นผู้อำนวยการเขตนะครับการความเป็นพี่เป็นน้องนะครับของชาวสมสุพรรณบุรีนะครับได้ระดมทรัพยากรระดม บุคลากรนะครับโดยเฉพาะทีมมดงานหรือว่านักการภารโรงนะครับของทั้งสามเขตนะครับเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่พี่น้องนะครับทีมมดงานนะครับทั้งสามเขตนะครับได้มาระดมพลังกันโดยเฉพาะท่านผอเขตท่านรองผอเขตนะครับท่านผอกลุ่มนะครับทั้งสามเขตนะครับได้พละกำลังกันในการแผ้วถางป่านะครับเพื่อพลิกฟื้นนะครับเพื่อให้สภาพของค่ายลูกเสือกลับมาใช้งานได้อย่างเดิม
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสองเป็นผู้ ดูแลนะครับในเรื่องของการพัฒนาค่ายลูกเสือท้าวอู่ทอง ค่ายลูกเสือท้าวอู่ทองนั้น ตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบของเขตสองซึ่งจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษาทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันในการจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการนำนักเรียนมาเข้าค่ายลูกเสือที่นี่หรือให้บุคลากรทางการศึกษา ทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีมาร่วมประชุมอบรมสัมมนาก็จะใช้สถานที่แห่งนี้นะครับในการ ในการพัฒนาวิชาชีพพัฒนาตนเองพัฒนาการเรียนการสอนให้มีความเจริญก้าวหน้า
ก็วันนี้ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่ในจังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานประถมศึกษาเขตหนึ่งเขตสองและเขตสามได้รวมพลังจิตอาสาประมาณสองร้อยห้าสิบคนนะครับเพื่อพัฒนาค่ายของเราให้เป็น ค่ายที่พัฒนาเด็กในอนาคตต่อไป
โครงการจิตอาสาของสุพรรณบุรีของเรานะครับ พวกเราได้ร่วมมือร่วมใจกันดำเนินการทำให้นักเรียนผู้ปกครองครูแล้วก็บุคลากร ในสำนักงานเขตโดยเฉพาะกลุ่มมดงานเนี่ยได้สร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องลูกหลานของชาวสุพรรณบุรี
มารวมใจทำจิตอาสานะคะ ที่จะดำเนินการทำค่ายพัฒนาค่าย วันนี้การพัฒนาค่ายของเราได้สำเร็จลุล่วงไปได้เยอะมากค่ะ แยกแยะขยะและสิ่งแวดล้อมปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามมากขึ้นค่ะ
ครับวันนี้พี่น้องสุพรรณบุรีเขตหนึ่งเขตสองเขตสามมาร่วมกันทำความดีโครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาค่ายลูกเสือกิจกรรมทำดีด้วยหัวใจนั่นตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาทำให้ในค่ายลูกเสือของเรานั้นสะอาดร่มรื่นนะครับน่าอยู่น่าใช้
วันนี้พวกเรารวมใจกันเทิดพระเกียรติองค์พระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ที่สำคัญเราทำเพื่อพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สิบของเรานะครับเป็นการเทิดไท้องค์ราชาของเรานะเพราะว่าท่านเองมีคุณาภการต่อวงการลูกเสือจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันท่านมีพระดำริได้พระราชทานลูกเสือจิตอาสานะครับให้เกิดขึ้นในทุกจังหวัด
การพัฒนาค่ายลูกเสือท้าวอู่ทองของบรรดาลูกจ้างหรือที่พวกเราเรียกกันว่ากลุ่มมดงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งเขตสองและก็เขตสามนอกจากจะทำให้การทำงานประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยความรวดเร็วยังทำให้เกิดสิ่งอื่นๆตามมาเช่นทำให้กลุ่มมดงานที่ทำงานจิตอาสามากกว่าสองร้อยคนได้ มีการรู้จักมักคุ้นกันเพิ่มมากขึ้นมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันโดยเฉพาะทำให้ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสามเขตได้มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดเอกภาพการทำงานในจังหวัดนี่คือองคาพยพในแนวทางการพัฒนาการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอย่างมีทิศทาง
นี่คือจิตอาสา นี่คือบุคลากรของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการร่วมมือกันภายในจังหวัด ไม่มีการแบ่งแยกเป็นเขตหนึ่ง เขตสอง หรือเขตสาม การพัฒนาการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาก็เช่นกัน ถ้าหากทุกเขตร่วมมือกัน ถ้าหากทุกจังหวัดดูแลช่วยเหลือกัน ก้าวเดินพร้อมขับเคลื่อนไปด้วยกัน ก็เชื่อว่าการศึกษาไทยจะได้รับการพัฒนาไปพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะ